เฮ้ย เอาอันนี้แกะเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวข้างเฮ้ยเดี๋ยวเราว่าข้างใน คุณต้องส่งโปรไฟล์ส่ง น้ำหนักส่งส่วนสูงไป Moto Story สนับสนุนโดย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ Moto Story ครับ ตาจ๋าสวัสดีจ้า คนสวย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ลุง
เฮ้ย ทำอะไร
ซื้อของมาฝาก
ซื้ออะไรมาฝากโอ้มีพี่บ้าวางอย่างนี้ทำอะไร
นี่ จะแกะกล่องให้ดู
แกะของอะไร
นี่ไปรษณีย์เพิ่งมาส่งของเนี่ย
ไปสิโอ้โห
เคอรี่เคอรี่
เคยรีเฮ้ยเดี๋ยว
ยา
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวมันพังบ้า
อ้าวแกะของไง
อุ๊ยอะไรวะเทคนิค อะไรเนี่ย
แกะกล่องให้ลุงดู
เฮ้ย เอาอันนี้แกะเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวข้าง เฮ้ยเดี๋ยวเราว่าข้างใน เราว่าข้างใน
ลุงมีของมาฝากเนี่ยแล้ว
เฮ้ย ไม่มีแบบ คัตตงคัตเตอร์มีไง
ไม่มี
โอ้โห
เราจะแหวก
ไหน นี่ฮะ
ฉีกเหมือน
อืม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 
ฉีกเหมือนทุเรียนเลยอ้า
เรียน ขาดหมด
จ้า
นี่จะแทงเข้าไปที่พังมาแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เอ้ ทรงพลังมากอะ
อะไรฮะนั่นคืออะไร
แทนแทนแท
อะไรครับน่ะ
น ประกาศนียบัตร
ทีจี อาร์ นะครับ อันนี้ก็คือ เทคนิคเกียร์ นี่เป็นโช้คนี่นะ
ใช่
ยี่ห้อโช้คนะครับผม
ใช่ รู้ไหม
นี่ อะไรเนี่ย คุณตาซื้อเองเหรอ
ตุ๊กตาได้มาได้ไง
คุณตาซื้อมาเองเหรอ
เขาให้มา
โถ่เอ้ย
ดูดูดูมาดูกันข้างใน
ดูข้างในมีอะไรบ้าง
อุ้ย
โอ้ยระวังหลุดระวังหลุดระวังหลุด
ตก โอ้ยทำไมได้มาแค่อันเดียว
โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วเดี๋ยวแล้วข้างในมีอะไรอีก
หลุดอะไรหลุด ไม่มีอะไรโอ้ยอะไรเนี่ย
เอาหมดแล้ว
ไขควงอ่าไม่ใช่
ไหนฮะ อ๋อตัวนี้เป็นตัวปรับ ตัวปรับโช้ค
นึกว่าไขควง
นี่ครับเป็นตัวปรับโช้คนะครับ
โอ้โห
สวยงาม
มาดูกันอ้อ
อะไรเนี่ย
อ้อย อ้อยอ้อย
โอ้โห
อ้อยห่อมาอย่างดีเลยครับ
นี่เป็นโช้คของ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ใช่เปลี่ยนใหม่ก็เพิ่มความหนักไปอีกอะลุง
อืมไหนดูดิ
หืม
สวยงาม
เวลาเขาใส่เขาใส่อย่างนี้
ยังไง
ใส่นอนอย่างนี้
ใช่เหรอ ใส่นอน
เออ
โม่เนี่ยเมื่อกี้เอามีดเข้ามาแทงเข้ามาเมื่อกี้นี่มันโดนโชกป่ะน่ะเมื่อกี้
โอ้โหถึงโดนก็ไม่บิน ดูทรงแล้วมีดตุ๊กตาบิน สาวมีดบินโหหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไง
หนักกี่โลเนี่ย เชอรี่ เชอรี่อยากได้ไหม
เชอรี่ไหนเชอรี่บอกมองตาปิบๆแล้วเมื่อไหร่ของหนูจะมา
เชอรี่ใช้โซกนั้นไปก่อนลูก
ไอ้ส่ง
อืมใช้โซกนั้นไปก่อนนะลูกนะ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่เปลี่ยนให้ลุงไปก่อนนะลูกนะใส่กัน ใส่เราไปโดดเนินวะสาร ถ่ายกล้องอยู่ของพี่ รถหงายหน้าไปพูนโอ้โหโดดครับโดดกระโดด
ตอนนี้เราก็ถอดโช้คเดิมนะครับออกมาวางข้างนอกเทียบกับ นี่โช้คที่กำลังจะเข้าไปนะครับความยาวก็จะเท่ากันเลย นะครับ สายแกนสปริงอะไรมันเท่ากันไหม สปริงไม่เท่านะ สปริงมันต่างกันยังไงนะเดี๋ยวนะ ขดใช่ไหมเอาอันนี้มันจะยาวกว่า คือที่เห็นได้ชัดเฉพาะช่วงยังไม่ทดสอบเลยนะครับคือคือสปริงเนี่ย จะยาวกว่าประมาณสองข้อได้ปะเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยฮะยาวกว่าเลยฮะเห็นเห็น อ่าประมาณสองขดเนาะแต่ความนี้ไอ้นี่เท่ากัน ตัวนี้มีตัวตัวปรับก็จะมีตรงนี้นะฮะมีตัวปรับตรงนี้กับตรงนี้นะ อยากลองละทางซ้ายใส่หน่อยครับ อ่าประมาณนี้เลยฮะเดี๋ยวนะ ซูมมาดูข้างในก่อน
โอ้คนงานเนี่ยคือ
อึ๊บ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 
ทราบมือแล้วแก้ปัญหา
อันนั้นมันเหมือนจะตื้อๆอันนี้มันจะนิ่มๆ
มันเป็นไง ได้ยินเสียงชัดเจนเลยฟึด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 เลย
ซ้ายขวา ซ้ายเอวซ้ายเอวก้มต่ำก้มต่ำ
อะไรของเธอ
ก้มต่ำ โอ้เพลงกำลังดัง
เพลงอะไร
โอ้ไม่รู้อีกแล้วเขาไปเต้นอยู่กลางถนนนะ ตาจะไปเต้นอยู่กลางถนนให้ดู
มันมีเสียงหายใจเหมือนพี่ดอนหายใจ เป็นไงต่างไหมมันแข็งกว่าเดิมไหม
นิ่มกว่าดิ ไอ้นั่นมันจะแบบตึกตึกนี่มันจะฟืบ
เฮ้ยอย่าอวยดิ
จริง เฮ้ยได้แพง
อย่าอวยดิ
มันให้ตัวเรียกว่าหนืดหนืดกว่ามันหนืดกว่า
มันเป็นยังไงอ่ะ อันนี้คือเราตั้งกล้องไว้นะฮะแล้วลองมาเทียบดูกับนี่คือโช้คที่เปลี่ยนแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆว่าเราเปลี่ยนแล้วนะฮะนี่ พี่ดอนลองขย่มซิ อ่าประมาณนี้เลยฮะนะ โอเค
ปังปัง
ใช่เลยใช่เหรอ
เออ ใช่ โอ้ดูเป้าดิตรงกลางรัวๆเฮ้ย
ไหนยิงดิ เอายิงดิยิง
มึงก็
แบตหมด นะฮะได้ลองนะครับโช้ค Technic นะฮะแล้วก็ให้เพื่อนนะฮะลองไปขี่กันด้วย ลอง test กันหมดเลยนะครับ คือตอนนี้ความเป็น Technic อ่ะเพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักเพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ที่เป็นแบรนด์เฉพาะตัว ค่ายอินดี้คือคุณต้องส่งโปรไฟล์ส่งน้ำหนักส่งส่วนสูงไปให้ทาง Technic เขาทำโช้คมาเพื่อเป็นเป็นโช้คสำหรับบุคคลนะฮะแต่ผมก็ลองให้เพื่อนลองขี่ดูว่าเป็นยังไงมันดีตรงที่มันสามารถปรับได้ครับมันสามารถปรับจูนได้อีกคือตอนที่เขาให้มามันอยู่ที่แปดคลิกที่ผมที่ผมทำมานะคือเวลาไปขี่ enduro ขี่อะไรเนี่ยโอเคแต่พอมาขี่สนามเนี่ยผมรู้สึกว่าอยากไปรูดเอ่อระนาดตรงนั้นนะครับที่รูดดึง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 เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเด้งมันขึ้นเร็วผมก็เลยปรับให้เหลือหกคลิกนะก็คือมันก็ทำให้แบบว่าการคืนตัวของโช้คมันดีขึ้นมันจะช้าลงคือลงแล้วมันจะไปแบบหน่อยเนี่ยอะไรเงี้ยฮะนี่ก็ลองลอง test กันอยู่ที่สนามนี่ครับร้อยแปดเพชรบูรณ์คาร์ดนะครับเป็นสนามตลาดตรงตลาดน้ำชุนที่ผมเคยมาขี่ถือว่าเป็นโช้คที่สุดจริงๆฮะคือบอกเลยว่าใครอยากสุดต้อง Technic เลยครับก็บอกตรงเลยผมก็มือใหม่นะแต่การที่ได้โช้คที่ดีแบบนี้มามันช่วยทำให้เราบอกว่าพัฒนาเร็วขึ้นนี่นี่ไปแล้วนี่ครับพัฒนาฝีมือพัฒนาการขับขี่ให้เร็วขึ้นแล้วเราก็จะไม่กลัวพอถ้าเกิดเราขี่โช้คเดิมที่มันเด้งๆหน่อยโช้คเดิมมันดีอยู่แล้วล่ะพูดถึงนะฮะแต่ว่าพอเปลี่ยนไปมันก็ทำให้แบบเวลาเรารูดอะไรที่มันแบบที่ advance ขึ้นอ่ะมันจะทำมันจะทำให้ support ตรงนั้นมากกว่าครับผมยังไงก็ฝากด้วยกันครับสำหรับ Technic สำหรับใครที่อยากสุดนะฮะต้องสายนี้เลยครับสายนี้เลยสายวิบากเลยต้อง Technic เลยครับโอเควันนี้ไปก่อนครับขอบคุณนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Moto Story ด้วยแล้วกันนะครับไปก่อนครับบ๊ายบาย
ไม่เห็นมีอะไรดูเลย โอ้ยลุง ก็ว่าไม่มีอะไรดูเลย
ไม่มีอะไรดูเลย
ชักไงอะ
ไม่ฝั่งนี้จับฝั่งนี้จับไว้จับจับนี้อะไรปักเอามือฝั่งนี้จ้ะ ยืนขึ้นก่อนแล้วดึง ดึงดึงดิดึงถอยหลัง
ดึงมาข้างหลัง
เอออีกอีก
อีกอีกไอ้ถึงนี่
เหนื่อย เอ้ย
อีกอีกอีก
เหนื่อย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เหนื่อยอะลุง เอ้ย โอ้โหพอเถอะชักยังวะกูเนี่ยจะชักแล้วเนี่ย
ก่อนนั่นลง